สวัสดีค่ะ ช่อง Orathai Channel นะคะ วันนี้คอนเทนต์ของเราก็อยู่ที่ Nathai นาต่ายคือเก่า วันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะต้องมาวางแผนกับช่างทีมช่างที่น่าจะสรุปแล้วนะคะว่าใครจะเป็นคนที่จะได้มาทำฐานวางเต็นท์กัน ซึ่งวันนี้ก็ต่อรองราคากันนะคะ สรุปแล้วก็คือเหมาแค่ค่าแรงนะคะ ซึ่งต่ายกับน้องๆกับพี่เก่งเนี่ยจะดูเรื่องผู้อุปกรณ์เองนะคะ แล้วก็อาจจะมาช่วยกัน ดูการทำงานของช่างนะคะ นี่เราจะมี2ทีมนะคะ ทีมช่างอุ่น แล้วก็ทีมงานมืออาชีพ <laughs> แล้วก็เจ้าของ <laughs> มาคุ้ม
แล้วก็เจ้าของร่วมไฮ
ค่ะน้อยนะ
อ้าวอะ
เราอาจจะไม่สามารถเป็นงานช่างได้ แต่ว่าถ้าไม่มี ทุนทรัพย์ทุกอย่างก็เดินไม่ได้นะคะ
แต่ตอนนี้
ทุกอย่างมาลงที่นี่อ่ะ
คริสตันเข้านะพรีเซนเตอร์อยู่ข้างหลัง
ฮะ คิดตัน
คริสตัน
ไปค่ะนู่นค่ะ ทีมช่างอุ่นกับพี่เก่งนะคะ ก็กำลังสรุปกันอยู่ ว่าจะได้ มีราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเริ่มงานกันเมื่อไหร่นะคะ
อยู่ฮัลโหลตรงนี้
โอ้ยโลกโลกโลก
ไว้เลย
ตรงที่ไม่โลกก็ไปถ่ายเนาะ
ไอ้นี่ที่จะเพิ่มก็คือ ซุ้มไม้เลื้อยแล้วว่า
ซุ้มไม้
ซุ้มเสาชิงช้า อันนี้เดี๋ยวรอพี่จ่ายตัดสินใจว่าจะเอาเพิ่มแบบไหนต้องเอาแบบไหนอะไรเงี้ย เนาะ คราวนี้
เขาทำทีหลังได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะผมให้ฝากเหล็กมาข้างบนอย่างเงี้ย
อ๋อเราฝากไว้แล้ว
ใช่
แต่อันนั้นมันเป็นตัวที่เราจะมา
คราวนี้
ดีไซน์กันอีก
ห้องน้ำตะกี้คุยกับพี่เขาคร่าวๆที่ผมส่งให้พี่ต่ายดูอ่ะมีอยู่เที่ยวหนึ่งอ่ะที่
ขอบคุณค่ะ คาดว่าจะเริ่มงานได้เมื่อไหร่คะ
พร้อมเลย
ก็โอเคก็พร้อมหน้างานก็ได้เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสรุป
อุ้ย ได้เลย
ระบบบำบัด
เพราะถ้าทำนี่ไม่ได้ทำทีละอย่างแล้วทำพร้อมกันหมดเลยให้
แล้วก็สตาร์ท
โอ้
ใช้ได้งานเลย
ได้ค่ะ เยี่ยมเลย
เพราะว่าหนัก
เพราะว่าฝนมันก็น่าจะลูกสุดท้ายแล้ว ช่วงเราสั่งของมาเตรียมพื้นที่ก็น่าจะฝนก็น่าจะหมดพอดี
ใช่แล้วก็ ของนี่คุณเป็นคนสั่งนะจะเอาที่ไหนก็ได้หรือถ้าไม่รู้จักผมจะพาไปรู้จักร้านกรุงเจริญนั่นก็ได้สี่แยกบุ่งกระเบาที่จะไปทางโลตัสนั่นนะ
ค่ะ จ้ะ
ร้านใหญ่
ค่ะ
มีอีกที่หนึ่งแล้วก็มีอยู่ตรงใกล้ๆนี่ก็มีร้านไอ้อุเทนแต่อันนี้มันเป็นร้านเล็ก
ก็เอาที่ช่างเคยสั่งดีกว่า
อ่า
ไปโน่นเลยกรุงเจริญแล้วเงินเขาไม่มีปัญหาจะ
ถูกหน่อย แล้วก็
แล้วไม่ต้องกลัวว่าผมนี่จะไปกินในหน้ากับเอาของที่นี่ไม่มีร้านนี้ไม่มีจ่ายค่าในหน้า
<laughs> อะไรค่ะ
ครับไม่มีเปอร์เซ็นต์ให้ลูกค้า ครับแล้ว
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูระบบบำบัดแล้วก็มาสรุปเรื่อง จ่ายเป็นงวดอะไรยังไงนะแล้วก็
อืม
สั่งของที่ไหน
เดี๋ยววันนี้จะกางเต็นท์เพราะว่าเดี๋ยวชาวคณะจะมาพักค่ะ จะกางตำแหน่งจริงให้ดู เลยว่าจะประมาณไหน
ใช่ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวผมทำมาให้
ค่ะ
จะได้ไม่สบายใจทั้งสองฝ่าย
ได้ค่ะ
พรุ่งนี้ก็พร้อมเดี๋ยวช่างมาประมาณกี่โมง
พรุ่งนี้ช่วงบ่ายช่วงบ่ายเพราะว่าช่วงเช้าเชื่อมเหล็กให้เขาก่อน ช่วงบ่ายๆแล้วครับ
จ้ะได้ค่ะ
โอเคขอบคุณ
จ้ะขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็ สรุปกันได้ประมาณหนึ่งนะคะ แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวช่างจะเข้ามาดูพื้นที่จริงอีกที วันนี้น้องๆกับพี่เก่งนะคะ ก็จะกางเต็นท์เพราะเดี๋ยวจะมีชาวคณะมาพักผ่อนเพิ่มอีก จะกางได้4หลังบนกองดินตรงนี้นะคะ หน้าตาจะกางออกมาทั้ง4หลังแล้วจะเป็นยังไงเราจะลองกางเต็นท์วางตามพื้นที่จริงที่เราจะทำฐานเต็นท์กันนะคะ หลังจากนั้นช่างก็จะมาเริ่มลุยงานแล้วค่ะใกล้แล้วค่ะทุกคน อยากจะให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อนปีใหม่นะคะ ปีใหม่นี้ไม่แน่นะอาจจะได้ เปิดในภายในกันก่อน แล้วก็ทุกคนก็จะได้มาพักผ่อนในช่วงปีใหม่นี้รอติดตามนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพให้กับทุกคนได้ ชมกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ ข้างหลังเอาข้างหลังคือโฟกแท้ อย่าโฟกัสข้างหลังด้วยค่ะ
ประมาณนี้ ใช่ คือเดี๋ยวช่างอุ่นอ่ะเขาจะมา layout ประมาณวันอังคารเสร็จแล้วพอติดต่อแมคโครได้อ่ะ ถ้าพร้อมปุ๊บเราพร้อมคือแมคโครทางเราออกพอเสร็จเริ่มสตาร์ทอ่ะ ช่างอุ่นจะซื้อของมาพร้อมกันเลย
ถ้างั้นก็ต้องเป็นเอาเสาปูน
เป็นผืนเดียวกัน
เป็นปูน
เสาปูนไซส์เท่าไหร่
เสาปูนเสาไซส์นี่ไซส์นี่เลยนะสี่
ไม่ใช่นะ เอาขี้ซี่เด้ออย่าไปลองขี้ซี่ อย่าไปลองขี้ดีเด้อ
นั่นไปใส่
เอาผู้ใดจะขึ้นต้นทัน
ตายไง
ให้นักร้อง
เป็นนักร้องคนนั้นขึ้น
แล้วผู้ตีคอร์ด
ไปทำก้อนมาก่อนนะ
ผู้ใดลองขึ้นสารพัดไหนวะ
เอาขี้ซี่นะจ๊ะ
Happy birthday
เดี๋ยว
เอา
อยู่ซะก่อน
เสียง
เดี๋ยวก็ฝ่ายเอาซะ
ไม่พ้นเสียงบอก
เอาขึ้นเอื้อนมึงเป็นคนขึ้นสารพัดนะอ้วน
เอื้อนแบบเอื้อนแบบลูกเอื้อนมาเลย
วันนี้วันเกิดพี่หนิงนะคะ เชฟจากจำปาสักสปป.ลาว
ว่าไปแล้วว่าไปแล้ว
เชฟจาก
พี่หนิงอยู่ใส่วะ
ไม่เห็นไม่เห็นยัง
บ่เห็นโอ้คือบ่เห็นพี่หนิงอยู่ใส่วะ
กลับบ้านแล้วปิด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 เอาเค้กเก็บกลับบ้านแล้วเอาเค้กเก็บ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
No no no
Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. อีกรอบนึงเร็วๆ
เร็ว
Happy birthday to you.
เอากระดาษสำเนียงกปป
Happy birthday to you.
เอาสำเนียงกป ป
Happy birthday, happy birthday.
ระเบิดแน่ระเบิดแน่น้องกิม
Happy birthday to you.
เอาเปิดไฟ
อายุดีไม่แห้ง
มีความสุขเยอะๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
โควิดโควิด
เอ้ยไม่ได้กินดอกไม้นี่
ได้กินบ่น้อมื้อนี้ เอามือหยิบเลย
เอามือหนีบไปอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยแตบแตบเงี้ย
เราซื้อเทียนแบบไฟไม่ดับ
งาน
ต่อให้คุณดับหมดคืนมันก็ไม่ดับเพราะว่ามันเป็นเทียนแบบไม่ดับ
มันเป็นเทียนนะ
ขอตายแต่แม่
ครับ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
ขอบคุณพี่ชายขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ จาก Nathai นาตายค่ะ
เอาเดี๋ยว
เอ
ขอบคุณ
อันดับแรก
อ
เจ้าของวันเกิดเขาจะมอบของขวัญให้
ให้มันดับก่อน
Nathai แล้วเราก็จะมอบของขวัญให้
มันลมมันลมมันลม
Nathai นาตายคืนนะคะ
เฮ็ดให้มันดับก่อน
มันบ่ดับเลย
โอ้ยโอ้ยซึ้งมากเลย
โอ้ยเจ้าไปเอาเกิดกระลังเกิดตามไอ้นุ่มนอกเขตมุนหมด
ไปแล้ว
เอาภาพนิ่งนะคะภาพนิ่งนะคะ
เอา
ให้กับแม่ไทยกับแม่อ๋อกล่องมือกล่อง
เดี๋ยว
ไปถ่ายกับฝาแฝดพี่เตี้ยเก่านั้นเขาไปฝาแฝดกันดูดิ
อะไร
เอาบ่ดับอีกวะ
เอาถือให้แน่
ไอ้นี่
เหมือนกันมากเลยอ่ะ
เอาเร็วๆเขา
มันบ่ดับ
ของหวานกัน
นี่ของหวานอีกแล้ว
ยังไงนะคะเข็มไปถ่ายรูป
นี่เหรอ
จิมมี่มายืนนี่แล้วมายืนนี่
แม่ถือ
ไปถ่าย
เข็มนั่นแหละถือเข็มมาถือลูก
ถือไป
จิมมี่หนูมายืนตรงนี้นี่หนูมายืนตรงนี้
มายืนตรงกลาง
เฝ้าได้เขาคอมเพลนเราอยู่ที่
ไป โอ้
โอ
ภาพนี้แย่งซีนมา
้ยสุดยอดเลย
เจ้าสิไม่แย่งซีนทุกคนได้ยังไง คอยโพสได้นี่เปิดตัว
เออ
อย่าชัดวะอย่าชัดวะ
เรียกว่า
อย่าชัดหนอกล้วยหนออะไรเนี่ย
กองเป่านะจ้ากองเป่า
เธอว่ากินหมดแล้ว
มันสวยนะ
เรามองด้วยตาเปล่าแหละไม่ต้องถ่ายรูปหรอก เรามองได้ตีนเปล่าคือเห็นเลย
เออ
โอ้ยบ่ค่อยสุกเอาไปยังไหม บ่ท่านสุกไหมแหละ ไอแหล่ไฟนอกแหล่ไออ่อนแหล่
โอ้หวาน มันพรีเมียมเกิน
มันสุกจ้า
มันแบบพรีเมียมไป
มันต้องมีเรื่องชุบๆนิดนึง ชุบๆพร้อมกันหรือยังพร้อมยัง
หนึ่งสองสาม
พวกเรา
เออ เออ อุ้มว่ะ
ค่ะแต่พี่ เต็มดวงเลยเนาะ
อันดับแรก แมคโครเคลียร์ทางให้ก่อน กระสันเขาบ่ได้ อ๋อถมทางเขาของจริงบัดนี้
ว้าว ข่อยทานละ อุ้ย
หมื่นเจ้าระวังหมื่น
โอ้แบบย่างดีเลย
วันนี้เข้ามาตรวจงานนะคะ ฐานวางเต็นท์ใหญ่มากพี่น้อง ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ สี่หลังทั้งหมดสี่หลังนะคะ บนกองดินนี้ที่ทุกคนจะได้ มาสัมผัสในช่วงปลายปีนี้นะคะไปเดินดูคร่าวๆ อุ้ย ใหญ่
โอ้โอ้โอ้ตื่น
ใหญ่มาก ใหญ่จะไปย่างเลย ที่ตุ่มเละ มาพร้อมฝนอีกแล้ว
รถประจำอยู่นี่ไว้ ครับรู้
ครับว่ายังพูด บอกงานกันเล่นหนีครับ ไปตอบรับ รับเองนะ
สุดยอดเลยทุกคน ขนาดท่านแล้วนี่สิบอกให้ เบย
สีจ้าไว้สีจ้าไว้
สีจ้าไว้
เฮ้ยมันต้องได้สิ
โห ตรงนี้แบบสุดยอดเลย
อืม
มีอะไรเปลี่ยนมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ่
บ่ครับ แง่ขึ้นแถวมัน
แห้งด้วย
จะได้นี้นะรถ
ฝนมาอย่างแรง
คนของลุงเดี๋ยว
คือตอนนี้พอมันยังไม่กางเต็นท์อ่ะ เราก็เลยนึกภาพไม่ออกเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วจะเอาอะไรมา โรยบนนี้หรือปล่อยธรรมชาติ
กองดินมาคะ
ครับ
ต้องไอ้นี่ค่ะ เพราะว่า
มันพี่เก่งแกจะไอ้นี่อยู่มั้ง มัน
ใช่แล้ว ใต้ถมอีกอย่างหนึงแล้วก็หินเกล็ดหรือทราย
ต้อง
มาโรย
ปูหญ้าน้ำพอแล้วค่ะ
ยาก็ได้ปูยาก็ใช้
ทักทายจากกองละครนะคะ วันนี้พี่ Nathai นาต่ายนะคะ น้องชายส่งคลิปมานะคะ ช่างกำลัง เทปูน โรงจอดรถ จักรยานนะคะ แล้วก็เป็น ที่นั่งเล่นหน้าบ้านนะคะ ส่งภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะแต่เองก็ทำงานค่ะ ต่างคนต่างทำงานนะคะ แล้วก็ส่งกันบ้านกันและกันนะคะ เดี๋ยวทุกคนได้ชมค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะอัปเดตนาต่ายเด้อ